Action.
สวัสดีค่ะพวกเรา Saturday ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Saturday ค่ะ
นุ่นค่ะ
ป้ายค่ะ
ป้ายค่ะ
น้ำน่านค่ะ
มีนครับ
แล้วก็มีเพื่อนเราอีกคนที่ไม่ได้มานะคะ คนนี้ค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีปทุมคณะดิจิตอลมีเดียค่ะ
ก็คือนะครับจากคอนเซปต์ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็ได้นำเลือกเพลง เพลงอะไรนะ
ถึงเวลาจ้า
อ่าถึงเวลาของ Lomosonic มาใช้ในการนำเสนอนะครับ
ค่ะก็คอนเซปต์ของเรานะคะ จากที่เราได้ฟังเพลงแล้วเนี่ย เราได้ถึงถึงแบบถึงเวลาอะไรถึงเวลาของการปฏิวัติตัวเองแล้วค่ะ จากเนื้อเพลงเหมือนกับว่าเราอาจจะเคยพ่ายแพ้อะไรในอดีต หรือว่าสิ่งเดิมๆในอดีตที่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรจะแบบปฏิวัติตัวเองให้ออกมาจากนอกกรอบบ้าง หรือเราควรจะลุกขึ้นยืนทำอะไรใหม่ๆบ้าง โดยในตัวแทนใน เอ็ม วี นะคะเราก็เป็นตุ๊กตาค่ะ เหมือนกับว่าตุ๊กตาเนี่ยไม่เคยได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลยใช่ไหมคะแบบถูกเจ้าของบังคับใช้ชีวิตโดยมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะสื่อว่าตุ๊กตาเนี่ยแบบขนาดเขาเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยค่ะเขายังอยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลยอ่ะเขาแบบยังลุกขึ้นยืนมาใช้ชีวิตนอกกรอบอย่างเงี้ยค่ะมาหาอะไรใหม่ๆส่วนพวกเราเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรที่จะใช้ชีวิตนอกกรอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นพวกเราก็ขอฝาก เอ็ม วี ไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใครทุกอย่าง วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใครทุกอย่าง ฉัน ถูกสั่งให้ปล่อยมือจากโลกที่เรียกว่าความฝันเขามาบอกมากดดันให้หยุดลงแค่นั้นรักที่เจ็บจนพอใจทุ่มเทยังไม่มีความหมายแม้จะเหนื่อยสักเท่าไรไม่มีใครสนวันนี้ ตอนนี้ พอแล้วถึงเวลา วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้งพอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง จะปลุกตัวเองจากฝันที่หลับไหลจะเปิดดวงตา มองฟ้าที่เปลี่ยนไปไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายใจฉันอีก วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้งพอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง จุดไฟให้ฟ้า สว่าง จะไม่ยอมมองกลับหลัง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วความอ่อนแอที่เคยได้ ผ่าน วันที่ตัวฉันลุกขึ้นมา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  ลุกขึ้นมา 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 ลุกขึ้นมา